ไปไปไปไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรเชื่อป๊า อ่ะขึ้นบันไดไป ไม่มีอะไรลูกมันก็แค่มืดๆอะไรเงี้ย เออ โอ้โหมืดแล้วลูกมืดแล้ว ตามนี้ เท้าใครวะเท้าใครวะ เนี่ย <laughs> ดูหน้าคนกลัวหน่อย มากับป๊ามากับป๊า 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 จะรีบไปก่อนไหมครับหรือว่าอ๋อ อ๋อ มามาลูกมามา ใจเย็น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 ลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ไปไปไปลูกไปไป ไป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 ลูกไปไปไป ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาลูกมาไม่มีอะไร เขาชอบให้เราเดินเลยไปก่อน เขาชอบให้เราเดินไปก่อนลูกแล้วก็มันตบหลังเราไง เออป้าเลยถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้เตียงเด้ง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปออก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 ไงกำลังไปกำลังไปกำลังไป <laughs> เอาแล้ว โหแนวแม่นาคก็มา <laughs> เป็นไง เป็นไงลูกเป็นไง ต้องขอบคุณพี่เขานะเขามาด้วยเห็นไหมเนี่ยขอบคุณพี่เขานะเห็นไหมเขามาด้วย เป็นไงเป็นไงลูกเป็นไงมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน <laughs>